นี้นะครับเราอยู่ที่ร้านกาลเวลานะทุกคน นี่
นี่
<laughs> นี่
ขาย ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อตาลค่ะ
ชื่ออะไรบ้างครับ
โต่งค่ะ
ครับ นี่นะ
เป็นพี่น้องกัน
รอบๆร้านก็จะประมาณนี้เลย อยู่ที่นิ่มซิตี้นะตรงนี้ นี่จังหวัดเชียงใหม่ ตรงถ้าใครอยากซื้อกลับบ้านก็มีแบบอย่างนี้นะเป็นบาร์ตัวเล็กๆแบบนี้ทุกคน แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบบาร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะ เราสั่งเป็นตัว อันนี้คือเป็ด
เป็ดครับมันเป็นชิกกี้เป็นลูกเป็ดลูกไก่
ลูกไก่ ตัวนี้กี่บาทครับ
ตัวนี้200ชิกกี้189ครับ
ไม่มีอะไร
ตอนนี้189ในนี้มีอะไรหรือเปล่าในนี้คะ
ข้างในจะมีไข่ครับแล้วก็มีช็อกโกแลตพาลีน
มีไข่ด้วย อ๋อมีไข่ด้วย
ใช่
ไก่ตัวเมีย
มีไข่
ไข่ตัวเมีย
ไข่ตัวเมีย
เราซื้อเป็นตัวนี้ไปคือโกโก้
ค้อนต้องคืนไหมถามเขาดิ
ตัวสีทอง ค้อนนี้ต้องคืนไหมคะ ต้องคืนไหมครับ ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นนามะช็อกโกแลตนะ ก็เป็นพวกเบลนี่เป็นเค้กพวกนี้นะ เรามาดูกันนะว่า ช็อกโกแลตที่เป็นแบบคัพอย่างเงี้ยมันมีรสอะไรบ้างนะ อันแรกเราเห็นแล้วตกใจเลยนะทุกคน ฝรั่งพริกเกลือ ตัวละ45 บาทนะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ก็หากินได้ตามอัธยาศัยนะ ชาไข่มุก เฮเซลนัทคาราเมล สังขยามะพร้าวคั่ว cookie and cream กุหลาบดาร์กช็อกโกแลต โมจิโต้ โมจิโต้นี่คืออะไรครับ
โมจิโต้จะเป็นรสชาติเป็น
เป็นเหล้า
เลมอนค่ะ
อ๋อเป็น honey lemon นะคะ
ใช่มันเป็นชื่อของค็อกเทลแต่ว่าของเราไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋อมันเป็นเหล้าแอลกอฮอล์
ครับ
ใช่
นะ
มันเป็นม็อกเทลค่ะ
อันนี้เป็น มอคค่าแมคคาเดเมีย salted caramel สุ่มรสชาตินะครับ
นี่ ที่จริงกำลังจะกินนะครับ
นี่นะ
ที่ผมกำลังจะกินนะครับ
ที่ผมกำลังจะกินนะคะ International Chocolate Award Winner 2020 นะคะ เป็นที่ที่แบบเป็นรางวัลที่ช็อกโกแลตที่เนี่ยครับชนะเนาะ สาเหตุที่เราหายไป2 เดือนนะคะ ก็คือ เราคิดอะไรไม่ออกว่าเราจะทำอะไรนะ นี่ก็เมนูเครื่องดื่มนะ เดี๋ยวจะให้ดูไปแบบคร่าวๆกันละกัน แบบนี้เลย นี่
มาแล้วอันแรกโอเปร่าคนเสิร์ฟจะร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะครับ
นี่นะอ่ะเอ้ยอย่าจับอย่าจับ นี่นะเราสามารถอ่านได้เลยแคปไว้ก็ได้อ่ะ อันแรกนะเป็นอันนี้คืออะไรครับ
เค้กโอเปร่าค่ะ
เค้กโอเปร่านะ ฮัลโหล เนี่ยเค้กโอเปร่าทุกคนมีเพชรด้วย
เฮ้ยไม่ใช่
ทองนะ
อ้าว
อันนี้เป็นลูกโกโก้นะทุกคนนี่ like this เดี๋ยวเรามากินกันเดี๋ยวพี่เขาจะเปิดให้ดูนะว่าเป็นยังไง เปิดให้ดู
เดี๋ยวพี่จะหยิบออกจากกล่องให้แล้วก็
ต้องแกะโบตรงนี้ออก มี มันจะมีอันนี้นะ
มันคือมะกองทีนะครับ
<laughs> ไม่กับ ทุกคน กล่องถี่คืออะไรเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นคอนะทุกคนเราจะไว้เตาะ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 
เขาต้องทุบทีเดียวให้แตก
ทุบทีเดียวให้แตกกระจุยไปเลย <laughs> พี่ไปเป็น
มันเป็นมะละกอหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ช่วยจับให้
มะละกอ
เอาแรง
อ
โอ
แตกืแล
ม
ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ
้ว
ค่ะค่ะ
หมดไปแล้ว 200เท่าไหร่
นี่นะ 239มาเหมือนเป็นไข่อีสเตอร์ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงแล้วเราจะชิมกันด้วยของที่เราสั่งก็จะมีนามะช็อกโกแลต เค้กโอเปร่าแล้วก็โกโก้ทุกคนราคารวมเท่าไหร่นะครับ
400 กว่าบาท
400 กว่าบาทเนาะในนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันทีละอย่างเลยนะครับแรกคือนามะช็อกโกแลตนะทุกคน เป็นแบบนี้ มันเหมือนช็อกโกแลตทุกคนเป็นแบบเหมือนแป้งผสมช็อกโกแลตขมๆนิดนึง อร่อย แล้วก็อันนี้เค้กโอเปร่า กัดยากมาก <gasps> นี่ จะเป็นอร่อยตอแตะ
แปลว่าอะไรเราจะ
แปลว่าแบบเป็นอเลเบอร์บับอะ
อ้าว
แทนที่มันจะถ่ายขนมนะถ่ายตัวเก่า
ตอนชิมไง นี่ อร่อยแล้วทีเด็ดของเราทุกคน ช็อกโกแลตไข่ เราชิมไอ้ก้อนหินนี้ก่อนนะ นี่
ดูครับ
นี่ เป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์ทุกคน
ข้างในมีถั่วไหม
ชื่อร้านกาลเวลา
โอเคไหม บ๊ายบายยัง
ดูนะ ยังฮะอยากดู ความแข็ง
มันเป็น dark ไงช็อกโกแลตเวลาถ้าเกิดมันไม่แช่เย็นเดี๋ยวมันก็ละลายเลยอ่ะทั้งหมดนี้คะแนนเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวนี้กันก่อน ไปเปลือกไข่นะ
ไข่ที่ไหนเนี่ยโกโก้
โกโก้ อร่อยเป็นช็อกโกแลตแท้หมดเลย
จริงๆเขาต้องอมไว้มันก็จะละลายนะ
เต็ม10ร้านนี้ไม่หักเลย
โอเค
ไปกันก่อนนะคะอยากให้ทุกคน ดูอยากให้เรารีวิวอะไรที่เชียงใหม่เราจะไปให้หมดเลยนะครับขอบคุณครับ